มันลำบาก เวลาไปเวลากลับมันก็บ่พร้อม
แต่ว่ามันไปรถเขาเจ้าก็เลย
ถ้าไป รถส่วนตัวมันจะง่าย
บ่ชวน
อันนี้มันจะ
เฮาว่าเฮาอยากไปเห็นเฮาบ่เคยไป
มีข้อเสียตรงที่มันก้มขาไม่ได้นะ มันปรับขาลงไม่ได้ ก็สมราคามันน่ะล่ะเอาดีแล้วล่ะมันเฮ็ดได้ปานนี้เราก็หลีกเลี่ยงเอา แต่ว่าอันนั้นน่ะเราทำพังเออได้อยู่ได้อยู่นี่ฉันปรับไกลๆเอา ฉันหักมุมไกลๆเอาได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ต่ำเห็นอยู่เห็นอยู่
เฮาบ่ได้ใช้โดนก็เลยบ่ฮู้ซ่ามันสิเข้าแล้วเข้าสนิมนำ
เห็นอยู่เธอเห็นอยู่ เออก็สร้างมันเถอะ
ไปถ่ายเขาเฮ็ดกระทงพุ่นน่ะ
เออก็ถ้าถ่ายมือเขาเฮ็ดกระทงก็ได้
หมู่ บ่หมู่อั่นกระทงใหญ่แหม
อยู่ไส
บ้านเขาอีพกน่ะ
อ๋อบ่ได้ไปแล้ว
โกบ่ขัง
ติโอ้เขาเฮ็ดกระทงอยู่หั่นบ่
เอ้าบ่เห็นซะบ่ขี่ไก่ไป
ฉันบ่ได้ออกฉันมาแต่เช้าฉันเข้าทางหลังบ้าน เขาเฮ็ดแล้วบ่กระทงมื้อนี้
เฮ็ดแล้วเขาตั้งโครงแล้วตั้งหน้าบ้าน
ติ อ๋อเขาตั้งโครงแล้ว อืมกระทงใหญ่เนาะ
มันสิแล้วมื้อแลง
บ่โอ้ย
เขาเฮ็ดคราวเดียวก็ทั่วประเทศ
อืมบ่เป็นหยังเฮาก็เอากระทงน้อยเฮาก็ได้ดอกให้เขาเฮ็ดกระทงใหญ่แต่เฮาสิไปถ่ายมื้อพุ่นอยู่แล้วล่ะ
เฮา
นี่บักพริกตำบักพริกใส่
ย้านบ่ไปอยู่ดอกไป
นี่
ยามซำนี้แหมเอ้ยยามเว้นแหม
โอ๊ย มันเล่นแต่มันมาก่อนหนึ่งวันนะเธอสไลเดอร์น่ะ
นั่นแหล้วมันย้านไปเห็นสไลเดอร์
มันมาก่อนอยู่แล้วหนึ่งวันน่ะ
ย้านไปเห็นสไลเดอร์ล่ะเหตุผล
แล้วมันก็ แพงกว่า ข้างนอก ข้างนอกแค่20อันนี้ว่าเป็น30หรือ40 รอบหนึ่ง
จก 40พุ่นเด้อ
แพงเด้อ
อันแม่ใหญ่อันปากแปลกๆอันแม่ใหญ่อันตลาดก็มีอยู่สองเจ้านี่ล่ะ
นั่นล่ะ ไปบ้านอันนั้นแค่20หนึ่งบ้านนั้นท่าม่วงนั่นที่หมู่เราไปถวายที่ดินวัดไร่ละ100นั่น
เจ้าคุ้มสากับแม่ใหญ่อัน
ว่าผมเงินไปเข้าวัด5,000กว่าพุ่นเด้มื้อนั้นก็ไอ้ตูน
แม่ใหญ่อัน คนใต้
ไปซอยเพิ่น5,000พุ่นเด้จั่งค่อยได้ไร่ FC เพิ่นออกซอย ละร้อยละร้อยละร้อยนี่5,000พุ่นเด้ไปซอยเพิ่นปานนั้นก็บ่ให้ไร่บ่อยากให้ไร่ คณะกรรมการหมู่บ้านบ่อยากให้ไร่เอาไปไล่เอาบุญแหม บ้านนี้ผู้ใหญ่บ้านเขาเจ้าหลายหมู่บ้านเขาเจ้าน่ะเป็นทรงยากๆก็เลยว่าบ่ต้องไล่ บัดนี้ไลฟ์สดมันก็บ่ได้มันมีแต่เสียงเพลง ก็เลยพาเด็กน้อยไปเล่นสไลเดอร์แต่ว่าก็ได้เงินเข้าวัด5,000กว่าอยู่เด้ พวกโตก็ผู้ละร้อยแม่นบ่ฮึ ที่ถวายที่ดินผู้ละร้อยละร้อยตารางวาละร้อยมันก็ดีเด้ถ้าว่าบ่เฮ็ดแบบนั้นเนาะ ตารางวาละร้อยนี่ จะเอาเท่าไหร่นี่เขาเจ้าซอยมาสั่นพวก FC ไปเงินตั้ง5,000กับหมู่เฮา เข้าวัดท่าม่วงปานนั้นยังบ่อยากให้เราไล่บัดทีนี้พอแต่รู้ว่าอั่นได้เงินเข้าวัด จึงอนุญาตเอ้า อันนี้บ่แม่นหยังได้บอกบุญหมู่ตารางวาละร้อย5,000เงินกว่าๆด้วยซ้ำไปเอ้าเราไปทำบุญอย่างอื่นนำอีก5,000กว่าเนาะ <coughs> จั่งค่อยให้ไลฟ์เอาบัดหมอนั่นก็ถือแต่ว่า อันหมอนั่นเพิ่นถืออันย่างเดินอยู่เราเลยว่าเอ้าผู้อื่นคือไลฟ์ได้ว่าซั้น
เพิ่นนั่น เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ดอกเราก็บ่เคย
มันมีคนที่แบบว่าอยากให้ไลฟ์ก็มีแล้วไม่อยากให้ไลฟ์ก็มีกลัวเกิดปัญหา ก็เลยบอกว่าบ่แม่นบ่ได้ไลฟ์อิหยังไลฟ์เอาบุญเอาเงินเข้าวัดช่วยซื่อๆเออบ่ได้เกี่ยวข้องกับอิหยังคือเราอยากเฮ็ดบุญถ้าบ่ให้ไลฟ์ก็มอบถวายเงินซะแล้วก็จะเมือเราเลยว่าจั่งซี้เนาะเออเพิ่นก็เลยให้อนุญาตให้ไลฟ์ บ้านโนนกุงเพิ่นก็บ่ให้ไลฟ์เดะ แต่ว่าไลฟ์ท่องเที่ยวนี่ไลฟ์ได้แต่ว่าไลฟ์เรื่องแบบว่าเกี่ยวข้องกับหวยกับหยังนี่บ่ได้ไลฟ์ธรรมชาติจั่งซี้ไลฟ์ได้อยู่ ไลฟ์ได้เบิดล่ะแต่ว่า แบบว่าบ่อยากให้ข้องเกี่ยวกับเรื่องเลขเรื่องเบอร์เว้าง่ายๆว่าเรื่องธรรมชาตินี่ได้อยู่ ตำกล้วยป๊าดว่าสิตำน้อยๆเต็มครกหนึ่งเธอ ยังบ่ทันได้ใส่ อันบักยมเด้นี่ เบิ่งแหน่เต็มครก <coughs> เมื่อกี้นี่
บ่เห็นคนนั่งคือบ่เห็นคนนั่ง
ไม่เอาคนเอาแต่ภาพ เราก็ไม่อยากโชว์ความสวยเรา
เท่าไหร่
ฮะ
เป็นเงิน70,000กว่า
บ่ วัดอ๋อวัดเขาเจ้าบ่ใหญ่
บ่ใหญ่หมู่บ้าน
เออทางพู้นเขาเจ้าบ่ใหญ่เด้ทางนาแซงนั่น
หมู่บ้านบ่ใหญ่ เออ แล้วก็
ซั้นหมู่เราสิไปอั่นถวายพระแก้วบ่เห็นบ่
มีหลายวัดแหม มื้ออื่นก็บ้านนาแซง
แม่นออกไปโซนพู้นน่ะดีกว่า
หลายวัดเออ
ถูกต้องแล้วไปทำบุญโซนนั้นน่ะที่เราไปถวายพระแก้วมรกตนะ
เออแต่ว่าก็เขาเจ้าบ่ได้ยุ่งยากบ่ได้วุ่นวาย
บ่ บ่ต้องโอ่อ่าหรูหราแล้วบ่ต้องคำนวณแต่เรื่องเงินแล้วจิตใจคนมันก็สิบ่ได้
แม่นแม่น แม่น
มุ่งหวังเอาแต่เงินเหมือนที่เราได้ยินมาแม่นบ่
แม่น
นั่นแหละเราถึงอยากไปเฮ็ดหม้องอื่นเพราะว่าบ้านเรามันเป็นแบบ
บ่เขาเจ้า คือว่าหมายถึงว่าเขาเจ้า
กระแสสังคมตีกลับที่แบบว่าต้องการได้แต่เยอะๆ
เราคิดว่าเดะเราเบิ่งตามเหตุการณ์เขาเจ้าไม่ ประชาสัมพันธ์แหมว่าง่ายๆซะ
บ่ เออนั่นล่ะ
ก็ว่าหั้นบุญ
แล้วแต่จิตญาติโยมเลยน่ะนะ
แม่น
แล้วแต่จิตศรัทธาญาติโยมเอาแหวนออกก่อนมันสิถูกสาป
ไป ฮอดเนาะ ก็ไปฮอดแต่เช้าหว่าง2 โมงนี่ล่ะ
เออ
อันเว้ากันกับไอ้จ่อยเอ้า คนอยู่ไสจ่อยว่าเอ้าไทบ้านไทเมืองเขาเจ้าอยู่ไสบัดคือบ่มีว่าซั่นคือบ่มีผู้ใด
บ่มีคนบ่ บ่มีชาวบ้านบ่
บ่แต่ว่าเขาเจ้าก็ตั้งคือจั่งเราไปตั้งอยู่กกแดงซุนี่แหม
เออ
ก็เอาพาไปสันข้าวพู้น
เออๆๆแบบเดียวกับอัน
อืม
ถ้าได้ไปอั่นเข้ากรรมบ่ที่เราไปอั่น วัดบ้านหนองแซงนั่น
แต่ว่า เออแต่ว่าในวัดนี่บ่มีผู้ใดเลย
บ้านนาแซงน่ะ เดี๋ยวฉันจะเว้าให้ฟังเนาะเป็นหยังฉันต้องอั่นชวนหมู่เฮ็ดถวายพระแก้วมรกตติ
อืม
ญ้อนว่ามันบ่มีพระที่สิยกไปยกมามีองค์เดียว มีพระศิวลียืนเทอเลออยู่แล้วก็มีพระใหญ่องค์เดียวนั่นแหม
บ่มันใหม่ซื่อดอก
ฮะ
ช่วงนี้บ่เลาบ่อึดผู้ไปทำบุญ
แม่นๆเดี๋ยวนี้แล้วเขาเจ้าหล่อเองแล้วเด้อเธอ
เออ
เดี๋ยวนี้เพิ่นหล่อเองแล้วจั่งว่าหมู่เราบ่ได้ไป
คือว่าช่วงตั้งแต่เฒ่าพ่อเราพาไปเฮ็ด
เออ
มันเพิ่งจะมีเริ่มมาอยู่แหม
เออแม่นมันเป็นวัดที่สี่ไง
เออ
วัดสร้างใหม่แหม
เออ
มันเลยบ่เจริญตอนที่ว่าไอ้นายโก้เพิ่นเอาอั่นดินเอาหยังไปลง
ตั้งมีนั่น ตั้งมีไอ้
บัดนี้เดี๋ยวนี้เจริญเด้
เราก็บ่รู้เดะอาจารย์ต้อยเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใด
เดี๋ยวนี้เพิ่นเจริญเด้อเพิ่นเว้ากับอัน อันยายอยู่ว่ายายเว้าอยู่ว่าอันคือบ่พากันมาอันถวายคือเก่าน้อคือบ่พากันมาเฮ็ดบุญคือเก่าว่าซั่นเอาบ่มีผู้ข่าวแหมว่าซั่นดอก อันข่าวก็บ่มีรถมีลาไปคือแต่กี้แต่กี้ก็ว่าพ่อใหญ่พูนมีรถกระบะแม่นบ่แม่ใหญ่พันธุ์ก็บ่ทันตาย
เออ นั่นล่ะ แม่
บัดนี้เลาได้เมียผู้ใหม่เมียเลาผู้ใหม่บ่มาทางนี้บัดทีนี้ บ่มาทางทำบุญแบบนี้บัดทีนี้
เราไปเล่นแต่ไพ่
เออเราก็เลยแบบโอ้ ถ้าจะใช้เขาก็ต้องเติมน้ำมันให้เขาจั่งซี้ มีแต่แนวจ่ายจั่งซี้แหมล่ะบัดทีนี้แล้วก็โอ๊ย
เฮาก็ปัจจัยบ่พอเว้าง่ายๆซะ
บ่อยากรบกวนหมู่เนาะเออแม่น เราบ่อยากรบกวนหมู่แม่นบ่ล่ะเออ100 200เราก็บ่ได้ว่าแต่ว่า
ไปบ่มีหยังไปมันก็บ่คือเนาะ
มันก็บ่คือแล้วก็พวกลูกเขาก็ยากถ้าเขา FC เขาออกเงินให้อิหยังให้จั่งซี้มันก็ได้ไปล่ะ นี่เขาก็ เลยบ่อยากเลยว่าเพิ่นก็มีแล้วบ่อยากรบกวนเพิ่น บ่อยากรบกวนหมู่พวกอิหยังจั่งซี้
ซุมื้อนี้ล่ะอั่นแบบว่า เพิ่นมีผู้มาซอยเพิ่นก็เลยบ่ยากจั่งใด
แม่น อันที่จริงเพิ่นก็บ่ได้เดือดร้อนหยังดอก
เออ เออ
แต่ว่าหมายถึงว่าเราไปเห็นแล้วเราก็อยากเฮ็ดบุญซื่อซื่อแบบว่าพระองค์เดียวยกไปยกมาจั่งซี้นะแล้วณปัจจุบันนี้เขาเจ้าหล่อพระแล้ว ปีนั้นเราไปสุดท้ายหว่าง2 ปีคืนหลังน่ะเขาเจ้าหล่อพระแล้วเดะ เพิ่นหล่อพระเอาเองแล้วในเมื่อเราได้ยินว่าเพิ่นหล่อพระเอาเองได้แล้วเราก็บ่ต้องไปอันนี้แล้วเราก็ไปวัดอื่นบ่ล่ะ ดีแล้วที่พวกโตไปวัดที่เพิ่นบ่มี เห็นบ่วัดเราแสนสองแสนเขาเจ้าก็อยากได้หลายหลายเห็นบ่
บ้านนี่แหละที่เพิ่นนั่นถึงรางวัลที่หนึ่งอะ
บ่
เออ
โอ
เขาเจ้าว่านี่ล่ะว่านี่ล่ะถึงรางวัลที่หนึ่ง
้ ติ
เพิ่นเอามาลำมาลง
ปาโธ่ จักล้านล่ะเธอ
เอารางวัลที่หนึ่งนี่
มันมีกี่ใบมันได้กี่ใบสองใบก็
สองใบเขาเจ้าว่า18 ล้านเนี่ยมันจักใบ
12ล้านสิ
18 ล้านเนี่ยจักใบ
18ล้านมันชุดใหญ่เลยนะน่ะ
เออ
โอ้
แล้วได้ 18 ล้าน
คักเนาะ อู้ยเป็นเฮาบริจาคเข้าวัดเป็นล้านโลด
จักเขาเจ้าจังไดเขาเจ้ามาลำมาลงได้ยินบ่
เนาะ อันนี้มะเขือคืนเด้อพี่น้องนี่ใส่มะเขือคืนด้วยทีนี้เราก็จะใส่ไอ้มะยมเด้อนี่ อันนี้บักม่วงหาวมะนาวโฮเด้อนี่
โอ้ก็เฮาสิฆ่ากันนำตำบักหุ่ง
บ่ฆ่ากันแล้วเนาะเฮาเว้า
บ่ฆ่า
ตำบักหุ่งก็พอตำบักหุ่งข้าวปุ้นก็พอข้าวปุ้น
อืม
ตำซั่วก็ซั่วจิเลนไปเนาะ
<laughs>
<laughs> สิฆ่ากันจั่งใดเนาะ <laughs> นี่ไง
โอ้ยน้ำลายแตก
<laughs> ฉันว่าเธอจะอยากนะเนี่ยฉันก็เลยเออไปตำนู่นพอดีแหละนางเย็บผ้านางมานี่ไม่ได้ แล้วเขาก็เปิดเพลงด้วยฉันเลยเก็บบักเขือคืนแล้วก็ไปเอาบักย่อมกำหนึ่งมันยายกามันสูงบักย่อมน่ะนะบ่ถึงเราบอกหลายๆอยู่ แล้วต้องเอาฉันอยากได้มื้อหน้าก็คือเอาสาวไปต่อยเอา ตะกร้อไปสอยเอา <coughs> มันอยู่เลยหลังคายื้อเอาได้กำหนึ่งพอดี ตำบักม่วงหาวบักนาวโฮใส่น้ำกำหนึ่งมั้งหั่นโอ้สี่ห้าหน่วย บักย่อมกำหนึ่งเว้าผิด จริงๆถ้ามีมะขามเปียกน่ะมันจะแซ่บนะ
เอาคือบ่ว่าสิเอามีอยู่
เอาเหรอเอาให้หน่อยถ้างั้นน่ะโอ้เธอจะเคิกไหมล่ะ
เอาอยู่บ่ ย่างไปเอา
ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอมีไหมพอดีฉันก็ลืม
ก็บ่ว่า
ถ้าใส่น้ำมะขามเปียกน่ะมันสิแซ่บ
เออ
เวลาเธอจ้ำมันสิออกรสออกชาติ
ก็อย่าฟ้าวก็อย่าฟ้าวมันสิแล้วก่อนเพราะมันอยู่ในตู้เย็น
บ่แล้วง่ายตำอัน ย่อมให้มันแหลกๆก่อนเอาบักม่วงน้ำบักนาวโซโฮใส่น้ำอยู่ให้มันแดงครึ่งๆเป็นตาเบิ่ง เดี๋ยวให้เธอเอาบักเขือเอา น้ำมะขามเปียกนะมาแช่แล้วก็เทลงโอ้ยสุดยอด มันจะเข้ากันเลย เพิ่นจะมักให้เราใส่บักเขือเทศ เพิ่นจะว่ามันสีแดงดีเอาเราก็ใส่ตามใจ ตามใจเพื่อนเนาะ ซื้อมามื้อนั้นก็บ่ได้กินเด้บักเขือเทศนั่นเน่าคามือ เขือเทศนี่ตอนนี้ก็คือ <coughs> ใส่ด้วยก็ได้อะ เอาให้เหมือนส้มตำไปเลยเดี๋ยวเราจะ มีส้มตำอีกต่างหาก เดี๋ยวเพิ่นเอาบักขามเปียกอยู่ นี่ นั่นบักยมเริ่มแตกเด้อพี่น้องบักยมเริ่มแตกมันก็สิออกน้ำเด้อ อุ๊ยเริ่มออกน้ำแล้วเธอ บักยมแตกเริ่มออกน้ำแล้ว แล้วก็บักม่วงหาวบักนาวโฮมันสิฝาดบ่บุนี่แต่ว่าเอา บักยมไปขาไปตัดแล้วแล้วก็ มะขามเปียกมันจะเข้ากันมากเลย เราไปหามะนาวก่อนสักหน่อยก่อนเด้อ จะเดินไปหามะนาวก่อนเนาะ อุ้ยได้10 นาทีละว่าเป็นหยังดอกเอาบักขามเอาบักนาวมาตัดน้ำจักหน่อยนึง บักนาวอยู่ต้นอยู่นี่ตัว เอามาตัดจักหน่อยนึงเห็นไหมหอม
พุ่นก็เอาต้น ไปเอาต้นพุ่นจังหน่วยใหญ่น้ำไหลเออซ่องเบิ่งเอา
ไปว่าไปตัดกล้วยกินผู้พ่อพ่อแม่ผู้หัวมันเอาผ่ามา จะดีละบาอัน เพราะว่า เอาผ่ามาเพราะว่าผู้อยากไปกินข้าวท้องบ่ว่าสั่งผู้สุขพูดไปตัดกินผู้ละว่าไหวเลย ยินมาอยากออกไปทง หารถเกี่ยวเขาเขาเจ้ามา บัดแล้วได้ รถเกี่ยวเขายังบ่มา มาพยาค่ำ
พี่หน่อยนะเบิ่ง
โอ้แช่มาด้วยโอเคเลยเห็นไหมเนี่ย มะขามเปียก ถ้าไม่เปรี้ยวมันจะไม่ตัดรสไง เออแต่ว่ามันบ่ฝาด ใส่บักนาวจักหน่อย
สอบนี่
ให้มันหอมๆมันก็จะมีน้ำสักนิดหนึ่ง ก็ได้อยู่เนาะ ปลาร้านี่เพิ่นก็ต้มเอาเองเด้นี่แม่นบ่
อัน ยายหอมแล้วก็ฟ้าวนำเฮา งานแล้วแล้วเฮาก็ตัดมาโลดขนาดแต่งานแล้วหลายๆ
ตัดเงินบ่
นี่เหลือตัดภาพมาให้
โอ้ตัดงาน นึกว่าตัดเงินมาให้เราก็ดีใจด้วย
ก็บ่ได้ฟ้าวก็ไว้หั่นล่ะก็
ก็ดีคือกันล่ะไว้ถ้าเบิก
เออก็ดีเอามาเฮาก็ใส่เบิดไว้
<laughs> ใส่เบิด คำว่าเงินบ่ปรานีไผ
เออ โอ้ย
ใส่
เฮาก็ อันมื้อนั้นก็โอน
น้ำตาลนิดหน่อยเด้อพี่น้อง
อันมื้อนั้นก็โอนไปลูกไผ่500เด้อ มันว่าวันที่15มันนั่นได้ค่าคอมมันสิโอนมาให้เฮาคืน
เออ นางไม่มีเงินใส่
เออ
โอ้ยเนาะ
มันสิโอนมาให้เฮาคืนบ่บุ
บ่คืนก็สร้างมันเถอะเอา
เออ ก็คือแบบสำบายใจ
คือพอยามมันส่งมาก็แล้วกัน แต่ลูกเฮาก็บ่ได้ให้ดอกเดือนก่อนนั้นเฮาใส่เอาเองเฮาเอาใส่เงินส่วนตัวเฮา4,000 5,000
โอ้ยหอมแล้วเธอ
หอมแล้วใช่ไหมนาน หอมบักนาว หอมมะนาวนะจ๊ะมะเขือขืนนะจ๊ะ
น้ำน้ำจวดจ้าดจวดจ้าดแล้วบักนาวต้นนี้มันเป็นหยังเป็นขี้แคะแคะแกนต้น
เออน้ำมันเยอะนะเนี่ย ลูกมันใหญ่นะ มันขาดน้ำ
โอ้ก็หดอยู่ ว่าขาดน้ำ
แล้วแต่พื้นที่ บางครั้งมันดินมันเป็นล่า
เฮาสิว่ามันเป็นรา
ดินมันเป็นลาปีสองปีแรกมันเป็นปีสองมันจะเป็นลา
เพราะว่าอั่น บางหันจะว่าพี่ชายได้ตัดงาทั้งอยู่ๆก็เหี่ยว อยู่ๆก็เหี่ยวไป
เห็นไหมที่เขาเอาปูนขาวมาโรยเนี่ยมันเป็นลา โอ้ จะกินไป เอาจักนาทีก็สร้างมันเถอะแล้วแต่พี่น้องสิรับชมจักนาทีเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดตัดอีกคลิปนึงลงไปแล้วก็เท คลิปนี้ก็ตำซะก่อน เสียงต่ำไหมเธอ พูดอ่ะจั๊วจั๊วจั๊ว บัดนี้คลิปนี้ก็สิกินแล้วเนาะคลิปนี้ตำแล้วบัดนี้คลิปนี้เทออกกินแล้วบัดนี้ ว้าย ซิมก่อนเด้ออุ้ยลืมใส่น้ำปลา
เมื่อ
ซิมก่อนซิมก่อนอย่าฟ้าว มันสิเค็ม มันเค็ม
ว่าหอมหอมน้ำบักนาว
เตรียมโคกเตรียมสากเตรียมเคียงมาแล้วเปิดเพลงบั่มบั่มโอ้ยว่ะ เสียอรรถรสในการทำงานเบิดว่ะ
จ้าฝันอีหยังฝันทั่วทิพย์ทั่วแดน ไม่รู้ว่าฝัน
ฝันเป็นเลขเป็นเบอร์หรือเปล่า ฝันให้มันได้เงินได้ทอง
อืม
อธิษฐานว่ายามใดฝันก็ให้ฝันเป็นเงินเป็นทอง
เบิ่งคำทำนายก็ว่าสิมีโชครับเงินก้อนใหญ่โอ้สาธุสาธุ
มีโชคใช่ไหม เอออาจสิได้อยู่ดอกแต่บุญรู้อยู่ อาจสิได้อยู่ดอกพี่
อืม ก็จังสิถูกเลขนะ
บุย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  ฝันแล้วก็เล่าให้ฟังซิจะได้ตีให้
โอ้จำบ่ได้ตื่นขึ้นมาจำบ่ได้ นะแต่ว่า คือความรู้สึกก็รู้สึกอยู่ว่าฝันอยู่แต่ว่าหั้นจำเรื่องราวบ่ได้ ฝันซุมื้อ
ฝันซุมื้อ
อืม ไปแต่ทิศแต่แดนแต่อันใดเป็นใด
บอกอยู่เดี๋ยวนี้มักหวานอยู่บ่
ฮะ
มักหวานอยู่บ่
ไม่
เอาแบบพอดีเนาะ
อืม
เอาแบบออกธรรมชาติดีกว่า
กินก๋วยเตี๋ยว
แต่ตำกล้วยมันก็จะออกหวานนิดนึง
เฮาก็บ่ใส่น้ำตาลจักเที่ยเดะ
ก็ไม่ถึงกับหวานนะแต่ว่า
เฮาสิเน้น
ตัดรสนิดเดียว
เออเน้นน้ำส้มเน้นบักพริกไป
อืม รู้แหละว่าเราขาดอะไรมันถึงไม่นัว ขาดเกลือ แต่ก็ไม่ต้องไปเดินหรอกพอแล้ว
เอ้า เกลือ เกลือก็บ่ตัวพุ่น
บ่พอละ
ก็บ่ว่า
ย่านย่างดูย่านเมื่อยพอละ ลงโตละ เบ้ยที่นี่เอาลงไปมีหอดของมองหาของนาวโฮ พุ่น
ก็ว่ามันมีอยู่พี่แหละเลยบ่เอามา
เอาใบมะยมหรือใบมะม่วงใบบักฮุ่งหรือใบบักย่อมเนี่ยมาจิ้มมันยังแซ่บ
นี่แหละมีผักกระเฉด
ผักเกษตรก็ได้เออ
อันเก็บมาแต่พุ่นล่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ มันบ่แห้งนี่ล่ะเธอ
แล้วแต่เอามาใส่ก็แล้วแต่ กินได้หมดแหละมันก็มีสีสันดีนะ เธอก็มีตำส้มเธออยู่ก็ดีแหละ
ก็สิกินควบกันเพราะว่าโอ้มันก็สิขาด
โอ้ยก็แซ่บรสแล้วเนาะ กินรสแล้วอยากงั้นก็กินยามมันแซ่บ โอ้ยผักถาดที่เป็นตาหักแต่อีหลาเบิ่งตะเปาะอยู่นี่ ที่นี่เท่ได้บัดนี้
นั่นเด้ถ้าพี่แม่มาให้ขวด
โอเคถ้าพี่มาขวดมันจังเข้ากัน
เออ
จวดจวดจวด กล้องมันถึงไป มองเห็นไหมเนี่ย ปาดที่นี่เต็มผ้าถัก
ฉันลืมบอกเธอมันเอาลงได้อีกอยู่เนี่ย
ฮะ
มันเอาลงได้อีกอยู่
เหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะเสร็จแล้วเราก็เหลือไปกินนั่นแหละ เอ้ยกิน เอ้ยแซ่บเดี๋ยวมาที่นี่
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
น้ำลายไหล
มาซิมค่ะแม่มาซิม
น้ำลายแตก
อืมอืม อืมข้าวปุ้น มาเรียบร้อย อืม แซ่บแซ่บ ปลาร้าปลาร้าบองฉัน ปลาร้าตอนฉันเอามาจากบ้านแซ่บมันเลย เอาไปเอาข้าวเหนียวจิ้มให้นี่
บ่ได้พันได้ซื้อหมดที่เครื่อง
อืมข้าวจีครับนั่งบ่ได้ใส่กะทิ
ก็จังว่านั่นล่ะ ไปซื้อแต่ว่าไป มันก็ขี้คร้านไปตลาดยามแลงแต่บ่
ก็ไอ้ป๋อมแบบมันจะขายอยู่ใช่ไหม
บ่มันบ่ได้เลยไปพุ่นมันก็ฮอด
ปาดกิน เอ้ยเข้ากันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ ข้าวเหนียวยั่วๆ พุ่น จำให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ของฉันอ่อนอยู่เด้อเธอข้าวเหนียวมันเป็นข้าวเย็นไงฉันใส่ถุง
เหรอโอเคโอเคมาดูมาดูเด้อพี่น้องนี่ เดี๋ยวเพื่อนสาวสิมากินให้เบิ่งเด้อบัดนี้นางแฮ่งกินเป็นตาแซ่บเด้อ กินกับกล้วยกับข้าวนี่ก็แล้วเด้นี่ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ